เข้าเช็ค ตรง สี่สูบอะ ก็เรียกว่า cylinder <coughs> จะมี misfire สูบไหนว่าเครื่องเดินไม่เต็มสูบ เวลาเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบคือเราฟังจากเสียงท่อไอเสีย มันจะบุบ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 นั่นแหละก็เครื่องเดินไม่เต็มสูบ ที่ขับผ่านหน้าผมมาเนี่ยก็รู้ละคันนี้กระตุกแน่เพราะเครื่องยนต์มันเดินแค่3สูบหรือ2สูบยังไม่รู้ เป็นอาการนี่เป็นนานหรือยัง
เป็นประมาณเดือนหนึ่งได้
ฮะ
เดือนหนึ่งครับ1 เดือน
เดือนหนึ่ง รถวิ่งมากี่กิโล
200,000 กว่าโลครับ 250,000
200,000 กว่าโลหัวเทียนเคยเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับเพิ่งเปลี่ยนมาสี่หัว
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว ให้อู่เขาเช็คเสร็จเรียบร้อย
ครับผมให้โอแถวบ้าน
แต่ไม่หาย
ครับ
เช็คมากี่ที่
เช็คมาสองที่ครับ
สองที่ อยู่จังหวัดอะไรลืมให้แนะนำตัว
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์รถยี่ห้อ
รถ Nissan Sylphy ครับสีขาว
โอเคเครื่องเดินไม่เต็มสูบแน่เดี๋ยวดูให้
ครับ
อาการของเกียร์มีกระตุกไหม
ก็คือขับไปกระตุกนะครับ จริงๆคอยสี่ตัวเนี่ยคือเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยซ้ำครับ
เพิ่งเปลี่ยนมา
ครับ
หัวเทียนเปลี่ยนมาแล้ว
ครับ
แต่ทำไมเครื่องเดินไม่เต็มสูบแล้วช่างเขาไม่ตรวจเช็คให้เหรอ
ก็ อันนี้ ก็คือตรวจเช็คเอาเครื่องวัดแล้วผมไปที่ศูนย์มา เขาก็มันไม่ขึ้นโชว์เครื่องครับ
อ๋อ
เครื่องเขาไม่ขึ้นโชว์
แล้วศูนย์ว่าไง
ส่วนเขาก็บอกว่าเครื่องที่เขาวัดอะครับมันไม่ขึ้นว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ
ไปหาไม่เจอ
ครับผมหาไม่เจอ
แล้วก็วิ่งเงี้ยนานยัง
ก็วิ่งอย่างนี้ประมาณ1 เดือนเนี่ยแหละครับ
1 เดือน
แต่ช่วง2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือมันกระตุกบ่อยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
โอเคเดี๋ยวตรวจเช็คให้นะฮะ
ขอบคุณครับครับ
เข้าถึงหรือยัง G scan รถรุ่นนี้ จุดอ่อนอยู่ที่ โดยส่วนมากนะครับ เครื่องจะเดินไม่เต็มสูบสาเหตุจากความชื้น 2 ช็อตลงกาวจาก ไม่ว่าหัวเทียนหรือคอย หัวเทียนปัจจุบันนี้ ก่อนจะซื้อต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับหัวเทียน ตามมารยาทเราพูดไม่ได้รั่วในค่อนข้างจะเยอะไม่รู้มาจากประเทศไหนมั่ง
ครับผม
หลังจาก ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมเข้าโครงการตอนนี้ขับทดสอบมาหรือยัง
ขับทดสอบมาแล้วครับผม
อืม
เครื่องเดินนิ่งครับผมแล้วก็นิ่มเหมือนเครื่องตอนแรกที่มาเลยครับ
อืม อืม มาวันนี้ที่ใหญ่ยนต์ได้ความรู้อะไรไปบ้าง
ก็ได้ความรู้เรื่องของคอยล์รถยนต์ครับว่า ต้องหมั่นดูหมั่นตรวจเช็คครับผมแล้วก็ เรื่องพวก เรื่องน้ำมันเกียร์อย่างเงี้ยครับผม
การฟังเสียงเครื่องเดินไม่เต็มสูบ
ครับ ครับผมเครื่องเดินไม่เต็มสูบ
มันดังยังไง
มันจะดังเหมือนสะดุดนะครับผม ขี่ไปสักพักนึงมันก็ตึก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 แล้วก็ไปต่อแล้วก็จะสะดุดอีกครับผม
ก่อนนั้นซ่อมมาหมดไปเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้คือผมเปลี่ยนคอยล์ก็หมด พันกว่าบาท2,000แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนทั้งหมดสี่ตัว ก็หมดไปอีกพันกว่าบาทครับผม
คอยมันเสีย
ครับ
คอยมันรั่วในนะ เพราะว่าทีนี้เวลาไม่เดินเนี่ยท่อไอเสียจะออกบล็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 อกเหมือนกับวาล์วยัน
ครับ
ถ้าคอยไม่เสียต้องวาล์วยันถ้าคอยเสียก็คือวาล์วไม่ยัน
<laughs> ครับผม
ง่ายๆ
ครับ
ทำวันนี้หมดไปเท่าไหร่
ก็วันนี้ก็หมดไป4,800ครับผม
4,800มีอะไรบ้าง
ก็จะมีเปลี่ยนคอยล์หนึ่งตัวนะครับผม
อืม
แล้วก็ล้างหัวฉีด
อืม
มี เข้าร่วมโครงการนะครับอีกสี่ตัวครับผม
สี่ตัว
ครับ
ก็เท่ากับตัวหนึ่งไม่ถึงพัน
ก็ <laughs> ครับผมประมาณห้าอย่างครับผม
<laughs> ทั้งหมด5อย่างไง ครับอ้าวอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนบ้างก่อนกลับบ้าน
ก็คือถ้ารถใครเสียหรือว่ามีปัญหาอะไรก็เข้ามาที่อู่นี้ได้ครับอู่นี้มีให้คำแนะนำได้ดีครับผม
การตรวจเช็คเครื่องยนต์เป็นไง
ครับผมการตรวจเช็ค
ในความเห็น
สำหรับผมการตรวจเช็คโอเคครับผมก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยอยู่ครับ
เขาเรียกว่าวิเคราะห์งานก่อนซ่อม
ครับผม
นะ ถ้าไปจับเปลี่ยนเป็นลูกโซ่ไปเจ้าของรถจะเป็นลม
<laughs> ครับใช่ครับ
นะฮะอ้าวโอเคเดินทางปลอดภัย
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ